หลังจากที่วันสิ้นโลกมาถึงโลกทั้งใบก็ถูกน้ำทะเลกลืนหายเหลือเพียงแค่เกาะเล็กๆที่โผล่มาแบบซุ่มกับขยะลอยน้ำที่เราต้องใช้กันประทังชีวิตแค่นั้นยังไม่พอตอนกลางคืนยังมีพวกผีดิบจ้องจะเอาชีวิตเราและในคืนท้ายๆก็ยังมีสัตว์ประหลาดบางอย่างที่คอยจ้องจะเล่นงานเราอยู่อีกด้วยแน่นอนว่ามันพร้อมจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้พี่บ่าวจิมมี่ก็เลยจะมาเอาชีวิตรอดให้ครบหนึ่งร้อยวันแน่นอนว่าถ้าตายเท่ากับคลิปจบทันทีถ้าไม่ชอบคลิปนี้อย่ากดไลค์เด็ดขาดแต่ถ้าชอบแล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องกดไลค์พี่บ่าวจิมมี่ด้วยนะพี่บ่าวจิมมี่จะได้รู้ว่าทำคลิปมาถูกทางแล้วตอนมาที่หนึ่งโอ้ยโอ้ยเสียงเป็นไรวะเนี่ยตอนนี้เราก็มาอยู่บนแพง่อยๆแล้วนะโอ้โหคันตูดจังตกน้ำ <laughs> โอ้ยมันลงมันลงน้ำได้เหรอเอ้ยไม่เป็นอะไรเฉยเอ้ยอย่างนี้ก็สบายสิครับอย่างนี้ไม่ตายแน่นอนเกมโคตรง่าย <laughs> เฮ้ยคันตูดจังเริ่มใหม่แบบเอาจริงโอ้ยอะไรอะเฮ้ยก็เพิ่งบอกว่าให้เอาจริงไงรอบนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการเอาจริงมากขึ้นเปิดกล่องฟาร์มของป้าป้าป้าจากนั้นก็เริ่มขยายแผ่นเรือค้ำหมดเลยเฮ้ยวางแบบนี้ปุ๊บโอ้แป๊บเดียวค่ำแล้ววางไฟซะหน่อยเย้ เจ๋งแก้วจากนั้นก็ครับกล่องค้าวางไว้นี่แหละเออก็ชิลบอกเลยแต่เดี๋ยวนะของกินเราจะหาจากไหนเนี่ยเฮ้ยคันตูดจังหิวตาย สัญญารอบนี้เราสุดท้ายแล้วตายลบเกมแล้วมาพวกเราก็เลือกที่จะไม่ว่ายน้ำไปเอาของแล้วนะรอมันไหลมาใกล้ๆเรือก่อนค่อยกดหยิบโอ้โคตรประหยัดพลังงานครับของแน่นอนว่าสิ่งต่อไปที่เราต้องรีบทำนั่นก็คือการขยายเรือแล้วก็คราฟแท่งไฟไว้สักอันเผื่อมีตัวอะไรมาจะได้มองเห็นดูเหมือนว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยมีกล่องลอยมาแล้วนะวางแผ่นเดียวก็น่าจะเสร็จเอ้ยปุ๊บโอเคสวยคืนนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะทำไมเสียงกินคุ้นๆวะพอตอนเช้ามาถึงเราก็เห็นเกาะอยู่ใกล้ๆด้วยนะแต่เราก็ตัดสินใจยังไม่ไปกันเพราะว่าดูเหมือนว่าของตอนนี้จะยังไม่พร้อมต้องหาอุปกรณ์เพิ่มสักหน่อยจากนั้นก็มีฉลามโผล่มากัดเรือผมนะผมก็ไม่รอช้ารีบครับอาวุธแล้วก็มาตีหัวมันปากปากนี่เนี่ยนี่เนี่ยให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใครหลังจากที่ผมสั่งสอนน้องฉลามเสร็จก็มาครับกล่องครับต่อเลยนะตอนนี้ก็มืดแล้วเราต้องรีบขยายเรือเพิ่มเพราะเราไม่รู้เลยว่าคืนหน้าๆเนี่ยจะมีตัวอะไรมาบุกเรือเราไหมพอครับกองไฟเสร็จเนี่ยเรือเราก็สว่างขึ้นเยอะเลยนะมันก็เลยทำให้ผมนึกถึงแสงไฟจากคีย์บอร์ดใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาจาก TEMU เลยช่วงนี้มีหลายคนถามผมมาเยอะเลยว่าพี่บอกจิมมี่ครับพี่บอกจิมมี่พี่ใช้อุปกรณ์อะไรในการเล่นเกมป่า เก้าสิบเก้า คืนเหรอครับทำไมถึงเล่นได้โหดขนาดนั้นคือวันก่อนเนี่ยพี่บอกจิมมี่เพิ่งไปสั่งเซต gaming ครบชุดจาก TEMU มาก็คือทั้งเซตเนี่ยมันจะได้ทั้งหูฟังคีย์บอร์ดและก็เมาส์เลยนะไหนทุกคนลองเดาดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่เอาจริงๆก็คงไม่มีใครเดาถูกหรอกแต่ทั้งหมดเนี่ยผมได้มาแค่ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นใช่ครับแค่ เก้าสิบเก้า บาทได้ของทั้งหมดนี่เลยและสำหรับใครที่อยากได้ของโหดๆและคุ้มๆแบบผมเนี่ยสามารถไปจัดตามกันได้เลยนะที่แอปของ TEMU ของดีราคาดีส่งไวต้อง TEMU เท่านั้นสามารถไปใช้โค้ดของผมในการซื้อได้ด้วยนะและจะได้ราคาลดเยอะมากโค้ดของผมนั่นก็คือ Dyy เก้าสองสี่เก้า ที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะลองไปใช้กันดูใครได้ส่วนลดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยล่ะโอ้ครับที่ดึงของระยะไกลได้แล้วพอตอนเช้ามาถึงเนี่ยผมก็อยากรีบจะลองของใจจะขาดนะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงผลสรุปที่ได้มาก็คืออาจจะใช้ยากไปนิดหน่อยแต่ว่าก็สะดวกสบายขึ้นเยอะพอของเริ่มจะมีครบแล้วผมก็แวะไปดูเกาะแรกเลยนะในตอนแรกผมก็กะจะมาฟาร์มของชิวๆนะไม่รู้เลยว่ามันมีพวก monster ด้วย monster คืออะไรเหรอครับพี่ชาย monster คือพวกปีศาจไงล่ะสำรวจจนเพลินแป๊บเดียวก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วต้องรีบกลับเรือโดยด่วนในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมต้องตายแล้วนะแต่สรุปก็คือรอดมาได้ชิวเฉียบพอกลับมาถึงเรือแล้วผมก็ craft ชุดเกราะทันทีนะ oh no ชุดเกราะอย่างง่อยอัปเกรดกล่องครับซะหน่อยโอ้โหเสียงอย่างดังว่าไงพวกซอมบี้นางโง่ฉันกลับมาแก้แค้นแล้วเว้ยใส่ชุดเกราะแล้วทรงพลังและในคืนที่สี่พวกผมก็โดนพวกซอมบี้มาบุกเรือครั้งแรกคือตอนนั้นพวกเราไม่ได้เตรียมรับมือไว้เลยนะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยในตอนนั้นเราก็รับรู้แล้วว่าเหตุการณ์มันจะยิ่งหนักขึ้นมากกว่านี้อีกในทุกๆคืนผมก็เลยไม่รอช้าแล้วก็รีบขยายเรือนะเอาให้เรือมันแกร่งแล้วก็มีของป้องกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้ก่อนคันตู่จังก็ได้ทำการครับกับดักติดเรือนะตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้แต่พอเราเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็มีของมาติดเบ็ดเองเลยนะโคตรดีในคืนนี้เราก็เจอกับนางเงือกเป็นครั้งแรกเสียงร้องเนี่ยมันโคตรน่ากลัวเลยนะพวกผมลองลุมตีก็แล้วใช้วิธีไหนในการจัดการกับมันก็แล้วแต่มันก็ไม่ตายนะไม่นะเรือช้าแสงพระอาทิตย์มาแล้วชัดเจนเลยเรือโคตรเละและในวันที่เจ็ดถึงเก้าผมก็ใช้เวลาไปกับการซ่อมเรือนะคือเราไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวประหลาดนั่นมันจะมาอีกเมื่อไหร่แล้วมันจะมีตัวที่โหดมามากกว่านี้อีกไหมเราก็เลยต้องอัปเกรดเรือให้โหดที่สุดไว้ก่อนเมื่อกี้พี่บักจิมมี่เสียงหลงมีใครฟังทันไหมว่าท่อนไหนครับกำแพงซะหน่อยเผื่อผีจะเข้ามายากขึ้นตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดกล่อง craft ไปเริ่มไกลแล้วนะมันก็เลยทำให้ผมสามารถ craft กับดักได้แล้วเอาจริงผมว่าเพิ่งรู้ในตอนนี้แหละว่าเกมนี้มันมีกับดักด้วยพอวางกับดักเสร็จไม่ถึงสิบวิก็มีแขกมาขอทดลองใช้บริการเลยนะผลสรุปที่ได้ก็คือดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยโอเคแค่นี้เรือเราก็น่าจะแกร่งพอที่จะอยู่ไปได้สิบวันยี่สิบวันโดยที่ไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเยอะแล้วนะพอตอนเช้ามาถึงก็วางกับดักชิ้นสุดท้ายไว้ซะหน่อยแค่นี้พอละพอเสร็จจากเรื่องเรือเราก็แวะออกมาสำรวจเกาะสักหน่อยนะไม่ได้ออกมาสำรวจนานแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีของอะไรที่แปลกเป็นพิเศษนะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ไม้กับหินเอาไว้ไปต่อเติมเรือเลยนะเสร็จแล้วก็เก็บกลับเรือมาอีกทีก็มืดแล้วนะดูเหมือนว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่สงบนะไม่มีตัวอะไรมาเรือเราตอนนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะเช้าวันนี้ก็มีพ่อค้าผ่านทางมานะแต่ดูเหมือนว่าของของผมจะยังแลกอะไรไม่ได้นะของยังมีไม่พอวันนี้บักคันตุจังอยากมาลองฟาร์มของมั่งแต่ก็เกิดปัญหาขึ้นนะบักคันตุจังไม่สามารถขึ้นมาได้โดนผีซอมบี้ลุมกินเกือบตุยยังดีนะที่ผมไปช่วยทันแล้วก็ทำให้สามารถรอดมาได้ในจังหวะนั้นบักคันตุจังก็บอกอู้ท้อเกือบตายไม่เอาแล้วสำรวจกงสำรวจเกาะถ้าตายมาก็คือจบเลยนะผมก็ได้ทำการ craft เตาหลอมมานะหาทำเลเหมาะๆสักหน่อยทีนี้เราก็จะสามารถเผา iron ได้แล้วเช้านี้กับดักแหเราก็ติดไว้ทั่วเรือแล้วนะที่เหลือก็แค่รอเก็บกินสบายๆพอได้ iron มาเยอะแล้วผมก็เอามาเผานะเผาเสร็จแล้วก็เก็บ พอได้ iron มาแล้วผมก็ไม่รอช้านะรีบ craft ชุดเกราะ iron เสริมแกร่งเลยเออทีนี้ก็เริ่มดูดีขึ้นมาหน่อยแล้วนะแล้วพอผมใช้ดาบเหล็กดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันตีสบายขึ้นเยอะเลยนะเก็บของเก็บของได้ของมาเริ่มเยอะแล้วผมก็ทำการ craft พวกขวาน pickaxe ที่ขุดเลยนะชิวจ้าคืนที่สิบห้านั่นก็มีมอนมาบุกนะแต่ว่ารอบนี้ก็ต่างจากรอบก่อนๆนะคือสบายขึ้นเยอะแล้วพอมีชุดเกราะ iron เนี่ยมีมอนโหดกว่านี้อีกไหมแต่รุ่งเช้ามาผมก็ไม่ได้ชะล่าใจนะพอมีของเริ่มเยอะแล้วผมก็เลยทำการ craft ต่อเติมเรือซะเลยเพราะเราไม่รู้เลยว่าในคืนหน้าหรือคืนท้ายเนี่ยมันจะมีมอนที่โหดมากกว่านี้มาอีกไหมอย่าลืมแวะไปกดไลค์ด้วยนะว่าจะทำกับดักเพิ่มสักหน่อยแต่ไม้หมดก็เลยต้องเก็บของได้ของมาแล้วก็ป้าป้าป้าผมก็ต้องทนต่อเติมเรือแบบมืดๆแบบนี้ไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีงบไปซื้อไฟเอ้ย craft ไฟสิจะมาซื้อฟงซื้อไฟอะไรแล้วผมก็ทำการต่อเติมแพทั้งคืนเลยนะจนพอมาถึงตอนเช้ามันก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะเออเออเป็นรูปเป็นร่างเลยมั้งพอตกกลางคืนแล้วก็เหมือนเดิมมีแขกจะมาทดลองใช้บริการเยอะเลยทีนี้รู้สึกว่าคืนหลังๆมาเนี่ยมันจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแสดงว่าผมคิดถูกแล้วแหละเนี่ยที่ต่อเติมเรือเพิ่มเฮ้ยนี่แน่นี่แน่กว่าจะตีหมดนี่บอกเลยเหนื่อยมากแถมไม่พอนะซากศพมันยังรกเลยอีกต่างหากวันนี้ผมก็เลยมาต่อเติมชั้นสองนะนั่นก็เพื่อที่จะให้เรือของเราเนี่ยมีบริเวณให้หลบผีพวกนั้นเยอะขึ้นพี่บักจิมมี่อยากรู้จริงๆนะว่ามีใครดูมาถึงตรงนี้ไหมถ้ามีก็กดไลค์ให้พี่บักจิมมี่หน่อยนะแค่หนึ่งไลค์ของน้องๆที่ฟังคลิปนี้อยู่ตอนนี้ก็เพียงพอแล้วพี่บักจิมมี่ไม่ต้องการอะไรเยอะเลยเพราะฉะนั้นกดให้หน่อยนะสำรวจเกาะกันสำรวจเสร็จแล้วกลับได้ โอ้โหไวอย่างกระตัดต่ออย่างน้อยก็ได้เนื้อวัวมาเผากินละกันจากเกาะเนี่ยจากนั้นก็ craft กำแพงเหล็กเสริมแกร่งซะหน่อย <laughs> แต่ว่ายังได้แค่ชิ้นเดียวนะของยังน้อยเออแล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นที่หลบภัยสำหรับพวกมอนที่จะมาบุกในคืนนี้นะวันนี้ผมก็ได้ทำการลอง craft ธนูใหม่มาไหนดูซิจะเอาธนูไปทดลองกับตัวอะไรดีใครจะเป็นผู้โชคดีเจอแล้วแขกที่ไม่รับเชิญของเราปิ้วอู้ใช้ได้จากนั้นผมก็แวะไปขุดหินตัดต้นไม้ฟาร์มของให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าคืนต่อๆไปเนี่ยผมจะอยู่เรือสร้างฐานยาวเลยตอนนี้พวกผีก็มาบุกแล้วนะด้วยความที่ป้อมปราการชั้นสองของเรายังสร้างไม่เสร็จผมก็เลยพามันไปสู้ที่ใต้ถุนบ้านก่อนผลสรุปก็คือตีง่ายขึ้นเยอะนะถือว่าจะใช้ไปก่อนระหว่างรอฐานเราสร้างเสร็จเช้าแล้ววันนี้ได้เบ็ดตกปลามาก็เลยลองมาตกดูแต่ผมก็ตกไม่เป็นนะคืนนี้มีนางเงือกมาบุกโคตรชิลเลยก็คือผมใช้ bug ซ่อนตัวอยู่ใต้ถุนบ้านทำให้นางเงือกมันมองไม่เห็นก็เลยทำให้เรารอดชิวๆเลย
โอ้ยโอ้ยเริ่มไม่ชิวแล้ว
เช้ามาด้วยความที่ผมสงสัยว่าทำไมของมันไม่ค่อยมีให้เก็บเลยแล้วไม้หายไปไหนหมดบักคันตูจังก็เลยได้เผยท่าแท้ออกมานะว่ามันเป็นคนเก็บไม้ไว้เองแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะ craft ยังไง craft ไม่เป็นโอ้โคตรเยอะเช้าวันที่ยี่สิบสี่ผมก็ไปเกาะนะพอดีว่าอยากได้แร่เหล็ก iron ไปทำฐานซะหน่อยโอ้ยตัวอะไรเนี่ยเอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยผมก็ได้ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มในการขุด iron เลยนะขุดเสร็จแล้วก็เก็บกลับเรือมาผมก็ craft ของขยายเรือต่อเลยนะผมมีลางสังหรณ์แปลกๆนะว่าในคืนที่ใกล้จะห้าสิบเนี่ยมันจะต้องมีผีโหดๆหรือมอนโหดๆโผล่มาแน่เลยผมก็เลยไม่ประมาทแล้วก็ไม่ชะล่าใจนะรีบขยายเรือให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้ก่อนโอ้ตอนนี้เรามีแร่ iron เยอะมากพอขยายพื้นที่เรือเสร็จก็ได้เวลา craft กับดักเพิ่มแต่ในขณะที่ผมกำลังจะวางกับดักเนี่ยมันก็มืดซะก่อนนะและเรื่องที่ผมคาดคิดไว้ก็เกิดขึ้นจริงนะมันมีมอนตัวใหม่ที่โผล่มาแบบโหดแบบโหดมากๆเลยคือหลังจากที่ผมสังเกตดูดีๆแล้วน่าจะเป็นแม่มดนะคือบอกเลยคืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่ผมสัมผัสกับประสบการณ์เฉียดตายครั้งแรกเลยเช้ามาผมก็รีบวางกับดักเลยนะคือถ้ามันโผล่มาอีกคืนเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยนะว่าผมจะรอดไหมนั่นก็เลยทำให้ผมกระตือรือร้นแล้วก็รีบวางกับดักให้ทั่วเรือส่วนทางด้านของคันตู่จังตอนนี้ก็ทำการ craft กับดักแหนะคือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ชุลมุนมากจะรอดถึงร้อยคืนไหมเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่เราโชคร้ายหรือไม่รู้ว่าอะไรนะคือแม่มดก็มาอีกแล้วในคืนนี้เอาจริงก็เกือบตายอยู่หลายจังหวะเหมือนกันหลังจากที่พวกผมลองตีดูแม่มดมันก็ไม่ตายนะซ่อนได้ซ่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเช้านี้ผมก็มาทำการต่อเติมกำแพงเพิ่มนะแต่ก็ได้แค่นั้นแหละของหมดช่วงนี้แล้วก็อาศัยเอาชีวิตรอดจากการหาปลากินนะเพราะปลาเนี่ยมันสามารถว่ายมาติดแหที่วางไว้ได้ด้วยนะและในวันที่ยี่สิบเก้าผมก็ออกมาหา iron นะจะได้ทำป้อมปราการเหล็กเสร็จได้ไวๆสักทีแล้วพอมาถึงในวันที่สามสิบเอ็ดพวกมอนซอมบี้ง่ายๆก็ทำอะไรพวกผมไม่ได้แล้วเราทั้งจับทางมันได้แล้วก็มีของที่พร้อมมากๆแล้วตอนนี้ชิวจ้าตอนนี้เราก็สามารถ craft อาวุธพวกเพชรได้แล้วนะแต่ของยังไม่มีเลยว้ายเก็บของดีกว่าป้าป้าป้ามีแหนี่มันดีจริงๆโคตรชิววันที่สามสิบเจ็ดเรือโจรสลัดบูสารภาพเลยตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะจัดการได้ชิวๆสบายๆนะแต่สรุปคือมันมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งอาวุธดูนี่นั่นโอ้โหโคตรโหดกว่าจะจัดการลงได้นี่ก็บอกเลยเหนื่อยมากเรือผมนี่แทบจะเอาไม่อยู่แต่ของที่ได้มาก็คุ้มมากเลยนะได้กล่องทองมาสิบอันเลยถือว่าคุ้มมากเลยแต่ว่าพวกเราอย่าเจอกันอีกดีกว่านะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเงาตัวอะไรดำๆเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยชุลมุนมากจังหวะนี้มอนคืนนี้คือโหดมากกว่ามอนคืนอื่นๆที่ผ่านมาอีกนะแต่อย่างน้อยก็มีกล่องทองปลอบใจอุ้ยโคตรคุ้มสวัสดีเช้าวันที่สามสิบเก้าวันนี้ผมเห็นเกาะมันมีอะไรไม่รู้แปลกๆลอยอยู่บนฟ้าสรุปก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะมันมีแกะมีสัตว์อะไรลอยเต็มอยู่ฟ้าเลยอะและในวันที่สี่สิบหลังจากที่ผมฟาร์มของอยู่นานวันนี้ผมก็สามารถ craft ชุดเกราะเพชรได้แล้วโอ้โหโคตรเท่จะตัวอะไรก็มาเถอะตอนเนี้ยช่วงนี้ผมแวะเกาะบ่อยก็เลยได้เนื้อสัตว์มากินเยอะมาก craft เตาหลอมใหม่ซะหน่อยเตาเก่าก็หายไปกับพวกโจรสลัดนะโคตรเซ็งเช้านี้ผมก็ทำการเดินหน้าเผา iron เลยนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้คืนห้าสิบแล้วผมไม่รู้ว่าจะมีมอนอะไรโหดๆไหมก็เลยอยากรีบสร้างกำแพงให้เสร็จไว้ก่อนพูดไวอย่างกับแรปเปอร์แต่พี่จิมมี่ไม่ผิด ตอนนี้เรือเราก็มืดมากเลยนะหลังจากโดนพวกโจรสลัดบุกผมก็เลยมาปักไฟซะหน่อยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยคืนที่สี่สิบสามก็แวะมาถ่ายรูปซะหน่อยเผื่อตายจะได้เอาไปโม้น้องคนดูได้ว่าเล่นมาไกลเพราะยิ่งผ่านคืนมาไกลขึ้นพวกเกาะเนี่ยมันก็หน้าตาแปลกขึ้นเรื่อยๆนะเอาจริงๆมันมีพวกมอนใหม่เยอะเลยแต่พวกผมก็ไม่กล้าสู้นะไม่รู้มันตีแรงหรือเปล่าถึงจะมีเกาะเพชรแล้วก็เถอะหาของเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับเรือและเวลาที่พวกเราแวะไปก่อนเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกลับมาเยอะหรอกส่วนมากก็ได้เป็นพวกของกินไว้ประทังชีวิตไปงั้นและในคืนของวันที่สี่สิบห้าผมก็ใช้เวลาไปกับการวางหลังคาฐานนะตอนนี้ฐานเราก็ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะเลยทุกคนคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ามันมีกระท่อมด้านบนด้วยนั่นไม่ใช่ว่าผมตั้งใจตกแต่งหรืออะไรนะคือมือผมมันไปกดผิดอ่ะแล้วก็ไม่รู้วิธีแก้ก็เลยเออตกแต่งให้มันเนียนๆดูที่สวยไปแล้วกันแต่สรุปมันก็มีหน่อเพิ่มมาเรื่อยๆจนผมต้องทำแบบว่าสามชั้นเลยอ่ะ <laughs> เอาล่ะในตอนนี้ฐานชั้นล่างเราก็เสร็จแล้วโอ้โหดูร่มรื่นใช้ได้นะแต่ว่าก็มืดไปหน่อยนะเดี๋ยวค่อยหาไฟมาปักแล้วกันแล้วพี่บักจิมมี่ว่าถ้าเราสร้างป้อมปราการเสร็จเนี่ยป้อมปราการตรงนี้น่าจะอยู่ถึงร้อยวันเลยนะแต่ก็อาจจะมีอะไรตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีผีตัวอะไรรอเราอยู่น้องๆก็อย่าลืมดูให้จบคลิปด้วยนะตอนนี้ป้อมปราการของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่ปักไฟนิดหน่อยเช้าของวันที่ห้าสิบมาถึงแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าเรือมันสั่นแปลกๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยมันมันมันตัวอะไรวะน่ะเหมือนปลาวาฬเลยอุ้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 ยโอ้โหโคตรน่ากลัวตัวยังใหญ่ในเช้าของวันที่ห้าสิบก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มาบุกเรือผมนะไม่แน่ใจว่ามันมาแบบเป็นมิตรไหมดูจากหน้าตาของมันแล้วมันก็ไม่น่าเป็นมิตรนะโคตรน่ากลัวคือมันสามารถเหวี่ยงผมออกจากเรือได้ไกลมากตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะตุยไปแล้วนะนี่แค่คืนที่ห้าสิบนะเนี่ยคืนที่เกือบร้อยจะขนาดไหนเนี่ยใครที่ดูจบจนถึงร้อยคืนได้เนี่ยบอกเลยนะผมยกนิ้วให้เลยโคตรเก่งโคตรอดทนเฮ้ยว่าแต่เดี๋ยวนะตัวอะไรกระโดดอยู่ไกลวะนะเอาจริงๆพอมาถึงคืนที่ห้าสิบแล้วเนี่ยเรือของเราก็เริ่มแข็งแกร่งใช้ได้แล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะผมจะไม่ประมาทและตายก่อนถึงคืนที่ร้อยเด็ดขาดพอคิดได้แบบนั้นแล้วผมก็เดินหน้าขยายเรือต่อเลยนะเช้ามาผมก็ต้องหยุดการต่อเติมทุกอย่างไว้ก่อนเพราะว่ามีโจรสลัดมาบุกอีกแล้วคือหลังจากคืนที่ห้าสิบเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะมาบ่อยอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะเพราะว่าพอมันมาทีไรเนี่ยมันก็หอบกล่องทองมาให้ด้วยทุกทีพอหลังจากสู้กับโจรสลัดเสร็จผมก็ไปต่อเติมหน้าประตูต่อเลยนะสวยใช้ได้รอแม่มดบุกแม่มดบุกเดี๋ยวหน้าเราสร้างเสร็จแล้วนี่หว่าฐานเนี่ยได้เวลาทดลองใช้สักทีคันตูจังรีบเข้ามาเร็วเข้าว้ายเกือบตุยแล้วไงโคตรชิวเอ้ยธนูมาจากไหนเนี่ยโอ้โหโคตรนัวเอ้ยคันตูจังตกชิบหายชิบหายคันตูจังเร็วโอ้โอ้โอ้ถึงแม้ว่าคืนนี้จะทุลักทุเลไปหน่อยแต่พวกผมก็สามารถอยู่รอดได้ในคืนที่ห้าสิบเอ็ดนี้บอกเลยว่าคืนนี้โหดสุดๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยผมคิดถูกมากๆเลยนะที่สร้างฐานนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่งั้นเนี่ยไม่น่าจะรอดนะคืนนี้อ่าดีจริง ๆที่มีฐานอ่าชิวจ้าพวกเราก็ได้ใช้วิธีการอยู่ในฐานไปจนถึงคืนที่ห้าสิบห้านะมันก็ยังใช้ได้อยู่อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเช้านี้ผมก็มาต่อเติมทางเข้าข้างหน้าซะหน่อยจะได้มีพื้นที่ใช้สอยจากนั้นก็ค้าไม้กับหลังคาหินเพิ่มคืนที่ห้าสิบเจ็ดผมก็ใช้เวลาไปกับการปิดเพดานของตัวเรือนะไม่งั้นเดี๋ยวผีเข้าต่อมาก็ต่อเติมกำแพงตรงนี้ว่าจะต่อเติมนานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาได้ทำสักทีปุ๊บโอ้ยโอ้ยหัวติดตอนนี้ผมก็ได้ทำการ renovate เรือนั่นก็เพื่อที่จะปิดทางเข้าทุกทางเลยนะเพราะเราไม่รู้เลยว่าในอีกไม่กี่คืนข้างหน้าเนี่ยมอนมันจะมาได้เยอะแค่ไหนตอนนี้ป้อมปราการเราก็ยังใช้ได้ชิวๆนะต่อเติมในเรือบ้างซะหน่อยตอนนี้ภายในเรือก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอืมดูเหมือนว่ายังขาดอะไรอยู่นะค้าไฟเพิ่มหน่อยละกันจะได้เอาไปวางไว้ทั่ว map ไม่รู้เลยนะว่าการที่ผีเกิดเยอะเนี่ยมันเกี่ยวกับการที่เราไม่วางไฟหรือเปล่าวางไฟทั่ว map เสร็จแล้วโอ้โหอยากกระลานวัดเลยทีเนี้ยดีใจกับความสำเร็จอยู่ได้ไม่นานก็มีโจรสลัดมาบุกนะโอ้โหพังหมดเลยนี่ฉันทำไปเพื่ออะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มอ่า เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยวันที่หกสิบสองผมก็ได้ทำการออกสำรวจเกาะอีกแล้ววันนี้ผมก็เจอม้ายูนิคอร์นด้วยนะพยายามลองตีลองฆ่าดูแล้วแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยเหมือนเกมจะ bug กลับเรือและแล้วในวันที่หกสิบสี่ก็เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นบักคันตูจังเนี่ยมันเกิดอาการ bug นะไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้เลยปุ่มเดียวที่มันสามารถกดได้นั่นก็คือการกดปุ่มทิ้งของนั่นก็เลยทำให้คันตูจังต้องทิ้งของไว้ทั้งหมดแล้วผมต้องเดินหน้าภารกิจร้อยวันนี้ต่อเพียงแค่ตัวคนเดียวโอ้ no ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมก็ได้ใช้เวลาของวันที่หกสิบหกไปกับการซ่อมบำรุงเรือนะแน่นอนว่าการที่อยู่ตัวคนเดียวแล้วมันก็ต้องปลอดภัยมากขึ้นจะทำอะไรอะไรก็ต้องระวังตัวมากๆขึ้นแล้วอ่าทุกคนช่วยด้วยผมเข้าฐานไม่ได้แย่แล้วย้ายที่กล่องคราฟซะหน่อยจะได้ใช้งานสะดวกสะดวกครับแคมป์ไฟดีกว่าจากนั้นก็วางแคมป์ไฟอันใหม่เผาปลากินดีกว่า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้พอตกกลางคืนก็แค่เข้าฐานวันที่หกสิบแปดแล้วก็ยังใช้ได้ผลอยู่นะเทคนิคนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเช้ามาก็แวะไปวางเตาหลอมไว้ซะหน่อยไม่ใช่อะไรนะมันใหญ่เกินก็เลยเอาไว้ในฐานไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราได้ดาบเพชรมาตอนไหนวะเนี่ยและแล้วเรื่องที่ผมกลัวที่สุดก็มาถึงในคืนที่หกสิบเก้าพวกซอมบี้มันสามารถทะลุฐานเข้ามาในป้อมผมได้แล้วดูเหมือนว่าจะได้เวลาในการอัปเกรดฐานแล้วนะและแล้วในเช้าของวันที่เจ็ดสิบผมก็ได้โดนผีหลอกครั้งแรกคือผมเห็น skeleton มันยืนหันหน้าเข้ากับกำแพงนะผมก็เลยสงสัยว่ามันกำลังทำอะไรอยู่จะเอ๋มองหน้าหาเรื่องเหรอน้องตีแม่โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะมันหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยผีหลอกแต่เช้าเลยวันที่เจ็ดสิบสามผมก็ได้ทำการต่อเติมเรือเลยนะเพราะก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าฐานของเราตอนนี้มันเริ่มเอาพวกซอมบี้ไม่อยู่แล้วภาพในหัวของผมตอนนี้เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ห้องมันใหญ่ขึ้นและสามารถเชื่อมกันได้ทุกที่อารมณ์แบบเราจะเดินชั้นสองไปชั้นสามไปชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้มันสามารถเดินไปได้โดยที่ไม่ต้องออกมาข้างนอกเพราะถ้าเราสามารถจัดฐานให้มันเป็นแบบนั้นได้เนี่ยความเสี่ยงในการที่ต้องออกมาข้างนอกแล้วก็เจอซอมบี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยนะแถมพวกมันยังจะพังฐานเข้ามาข้างในเพื่อจับกินเราเนี่ยยากขึ้นด้วยหลังจากที่ผมต่อเติมไปตอนนี้ไม้ของเราก็เริ่มหมดนะพี่บักจิมมี่ก็เลยจะทำการปิดคลิปไว้ที่ตรงนี้แหละเอ๊ะหยอกเล่นผมก็เลยต้องไปหาเก็บจากแหของคันตุจังที่เหลือทิ้งไว้ให้ผมซะหน่อยพอได้ไม้มาพร้อมแล้วก็ครับเลยยังพร้อมลุยงานสร้างเรือกันต่อจากคืนที่ร้อยแล้วนะเนี่ยถ้าคืนนี้ผมสร้างไม่เสร็จก็อาจจะตายได้เพราะว่ามอนตอนนี้มันโหดแล้วก็เยอะมากๆทุบกำแพงแผ่นไม้ซะหน่อยจะได้ renovate เป็นหน้าต่างนั่นก็เพื่อที่จะมองข้างนอกเห็นนะว่ามันมีมอนซอมบี้อยู่เยอะไหมและแล้วในคืนที่เจ็ดสิบหกแม่มดก็กลับมาบุกอีกครั้งสารภาพกันตามตรงเลยนะว่าคืนนี้พี่บักจิมมี่โคตรเครียดเลยคือผมไม่รู้เลยว่าฐานของผมตอนนี้ดีพอที่จะต่อสู้กับแม่มดหรือยังถึงจะมีบางตัวหลุดเข้ามาได้เพราะว่าฐานของเรายังไม่แข็งแกร่งพอแต่ว่าก็ไม่เป็นไรยังสามารถผ่านคืนนี้ไปได้ชิวๆอยู่เช้ามาก็แวะมาเก็บซากพวกลูกน้องที่มันยังเหลืออยู่ซะหน่อยนี่แน่ปิ้วปิ้วตุยไปซะเอาจริงมันเยอะกว่าที่ผมคิดไว้มากเลยนะเนี่ยเต็มซอกบ้านเลยคืนที่เจ็ดสิบเจ็ดป้อมใหม่แล้วก็สร้างเสร็จชิวแล้วมีที่ระบายอากาศอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยกะจะมีที่ระบายอากาศไว้เท่ๆซะหน่อยยอมปิดให้ก็ได้ถึงจะปิดแล้วมันไม่สวยแต่ก็เอาเถอะเพื่อความอยู่รอดในคืนที่แปดสิบผมก็ยังกินปลาอยู่นะก็มันหาง่ายที่สุดแล้วไงแวะมาสำรวจเกาะซะหน่อยไม่ได้มานานแล้วเจอบ้านพีระมิดด้วยแต่เหมือนจะเข้าไม่ได้กลับเรือมาก็ต้องมาเก็บซากพวกแม่มดด้วยนะรกเรือมากเลยตกกลางคืนมาก็ต้องมาเพิ่มความปลอดภัยให้ฐานซะหน่อยถึงพวกมันจะเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วก็เถอะนี่วางสี่มุมซะเลยโคตรจะปลอดภัยเสร็จแล้วที่เหลือก็แค่เติมไฟจะได้ไม่ต้องอยู่กันแบบมืดๆดูเหมือนว่าพวกซอมบี้จะมาบุกแล้วนะอยู่ในมุมนี้ก็น่าจะปลอดภัยสุดแล้วแหละสวยพวกลูกธนูยิงมาไม่ถึงแล้วเจาะกำแพงชั้นล่างซะหน่อยจะได้เดินเชื่อมกันได้จากนั้นก็ปิดทางเข้าชั้นล่างไว้เลยเดี๋ยวพวกมันมันจะหาทางเข้าได้ไม่ดีไม่ดีวางกับดักไว้สักอันแค่นี้ก็เรียบร้อยไหนขอดูผลงานซิน่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ครบร้อยวันแล้วจากนั้นก็มาย่างปลาเผากินชิวๆเลยมีใครดูคลิปมาถึงตรงนี้ไหมเนี่ยพี่อยากรู้จังคอมเมนต์ให้หน่อยอยากรู้ อุ้ยพ่อค้ามาแล้วไม่เห็นหลายวันเลยไหนดูซิจะแลกอะไรดีเฮ้ยเดี๋ยวนะมีปืนใหญ่ cannon ด้วยเหรออุ้ยอุ้ยดีดีดีแต่ของแลกยังไม่พอเนี่ยสิอย่างน้อยก็มีเป้าหมายไว้ให้หาในร้อยวันนี้แล้วแหละซื้อดาบอันนี้ไปก่อนละกันพี่พอได้ดาบใหม่มาผมก็มาหาผู้โชคดีในเกาะเลยนะรู้สึกเหมือนท่าตีมันจะเปลี่ยนทำให้ตีเร็วขึ้นด้วยแต่ว่าก็นะดาบเพชรมันก็ยังแรงกว่าอยู่ดีพายเรือกลับฐานดีกว่าคนเท่แบบเราเนี่ยจะให้ว่ายน้ำข้ามทะเลมันก็ไม่ได้ละมั้งว่ายน้ำไปเก็บของไปโคตรชิลการถึงฐานก็ย่างปลากินชิวๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามาได้ไงเนี่ยนี่มันเพิ่งคืนที่แปดสิบสี่เองนะเว้ยแบบนี้ฐานเราไม่น่าจะอยู่ครบร้อยวันแล้วแน่ๆเช้านี้ผมก็เลยใจกล้านะขับเรือไปบุกเรือโจรสลัดซะเลยแต่ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าผมก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าผมทำพลาดคือผมไม่รู้เลยว่าพวกมันสามารถยิงปืนใส่เรือผมได้ด้วยนั่นก็เลยทำให้เรือผมแตกแล้วก็พังเอาจริงๆจังหวะนั้นเนี่ยผมคิดไว้เลยนะยังไงผมก็ไม่รอดแล้วก็ต้องจมน้ำตายแน่ๆเพราะว่าฐานของผมเนี่ยอยู่ไกลจากจุดที่ผมเรือแตกเอามากๆโอ้ยหน้ามืดแล้วไม่รอดแน่ไม่รอดแน่แต่ก็ด้วยความปาฏิหาริย์หรือไม่รู้ว่าอะไรนะผมก็สามารถรอดมาได้ว้ายขอบคุณพระเจ้าต่อมาผมก็ได้เจอเข้ากับโขดหินแร่นะด้วยความที่มันเกิดใกล้ๆกับเรือโจรสลัดพอดีผมก็เลยสามารถขุดมันมาได้แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่ามันเอาไปทำอะไรได้น่าจะต้องเอาไปแลกกับพ่อค้าแหละหลังจากคืนที่แปดสิบเจ็ดเป็นต้นไปผมก็ต้องอาศัยหลบพวกผีโดยการเดินจุกแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันมาเยอะมากและลูกธนูมันเนี่ยสามารถยิงมาได้จากทุกที่เลยนะเช้ามาผมก็ต้องรีบทำการค้าพวกกำแพงเหล็กอะไรมา renovate เลยนะไม่งั้นเนี่ยไม่ถึงคืนที่ร้อยจริงๆแล้วนะไม่ได้พูดเล่นแล้วในวันที่เก้าสิบสามพ่อค้าก็มาอีกแล้วรอบนี้ของที่ให้แลกได้เนี่ยคือคุ้มมากเลยนะสามารถเอาทองไปแลกกับเพชรได้คือเพชรเนี่ยเราสามารถเอาไป craft ปืน cannon ได้นะโคตรดีบอกเลยหลังจากซื้อของกับพ่อค้าเสร็จผมก็ได้มาเป็นกระถางใส่ต้นไม้ด้วยนะเอาจริงผมไม่เคยปลูกต้นไม้ในเกมนี้มาก่อนเลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงไหนดูซิต้นกระบองเพชรอู้โอ้โหทำไมเตี้ยจังอ่าต่อไปก็ลองมะพร้าวแล้วกันอุ้ยหูอันนี้อย่างสูงช่วงคืนที่เก้าสิบสี่ขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่าของจริงคือผมต้องจุกแบบว่าไม่มีเวลาอยู่นิ่งเลยอะถ้าอยู่นิ่งแค่สองวิเนี่ยบอกเลยเตรียมตัวโดนรับลูกธนูยิงไกลสอยได้เลยในระหว่างที่เล่นไปเนี่ยผมก็คิดนะหรือว่าคนสร้างเกมนี้มันไม่อยากให้มีใครไปถึงร้อยวันกันแน่คือมันแบบเสกมอนมานึกว่าแบบมีคนเกมโหมดไมค์ครับอยู่ในโหมดสร้างสรรค์แล้วก็เสกเสกเสกอย่างเงี้ยคือมันมาเยอะจริงเว้ยถ้าถามว่ามันมาเยอะแค่ไหนก็ให้ภาพมันบรรยายเลยหูอย่างกับหนังซอมบี้โอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วยจะรอดไหมเนี่ยโอ้เฮ้ยเอาหายไปไหนแล้ววะเอาโคตรสบายนึกว่าจะโหดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้หลอกให้ตายใจแล้วเนี่ยเออขอเวลาพักหายใจแป๊บนึงพอมาถึงคืนที่เก้าสิบแปดแล้วสภาพแหของเราก็ล่อยหลอนะเหลือแค่ไม่กี่อันเองบนเรือเนี่ยตอนเนี้ยว้าขอเดินเล่นทำใจก่อนละกันไม่อยากให้ถึงกลางคืนเลยเนี่ยไอ้กลางคืนอีกแล้วไว้อย่างกับตัดต่อโอ้ยฐานที่ทำมาไม่ได้ใช้เลยเนี่ยโอ้ยเสียงแหบไปหมดแล้วเอาจริงๆตอนนี้ผมเริ่มคิดจริงๆแล้วนะว่าคนสร้างเกมมันไม่อยากให้มีใครผ่านเกมนี้ได้เนี่ยโอ้เหลือแค่สองวันแต่ความรู้สึกของผมเนี่ยเหมือนขาดอยู่สองร้อยวันยังไงอย่างนั้นเลยตั้งใจทำคลิปขนาดนี้แล้วกดไลค์ให้หน่อยนะจะจบคลิปแล้วเนี่ยขอร้องและหลังจากที่พี่บักจิมมี่หนีซอมบี้มาทั้งคืนตอนนี้เราก็ถึงคืนที่เก้าสิบเก้าแล้วบอกเลยโคตรเหนื่อยถ้ามาตายเอาคืนนี้บอกเลยท้อจริงๆนะแต่ถ้าได้กำลังใจโดยการกดไลค์จากน้องๆเนี่ยพี่บักจิมมี่สัญญาเลยพี่จะไม่ตาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกแปลกๆซอมบี้มันหายไปไหนหมดเนี่ยอย่างนี้ก็ชิลสิครับสวยเฮ้ยชิลจัดคืนสุดท้ายเฮ้ยเดี๋ยวนะจอมืดเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแต่แล้วในที่สุดเราก็ครบหนึ่งร้อยวันแล้วสวย โอ้แต่โดนซอมบี้วิ่งไล่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัวรอดจากจังหวะนี้ก่อนมีใครดูมาถึงตรงนี้ไหมเนี่ยคอมเมนต์มาด้วยนะจริงๆตอนนี้ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครบหนึ่งร้อยวันแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ปืน cannon เลยนี่ดีผมก็เลยตัดสินใจเล่นต่ออีกสัก สามสี่ คืนนะแล้วและในที่สุดในคืนที่หนึ่งร้อยสามผมก็เจอกับพ่อค้าที่ขายปืน cannon เอาล่ะมันมือแน่ทีนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นภาพที่หดหู่มากเลยนะผมใช้ปืน cannon ที่ได้มาระบายกับพวกที่มันมาโจมตีผมในทุกคืนที่ผ่านมาเลยดูไม่ออกเลยว่าเก็บกดเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวอะไรลอยไกลๆวะนะแน่นอนว่าสิ่งที่ผมพลาดไม่ได้นั่นก็คือการแก้แค้นพวกที่มันมาไล่ล่าผมในทุกคืนเอาล่ะพอมีปืนแล้วผมก็ใส่มันไม่ยั้งเลยหลังจากหลายคืนมานี้ผมได้แต่ทำการหนีพวกมันบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมานี่เป็นคืนที่ผมสะใจที่สุดแล้วแน่นอนว่าพ่อค้าผมก็ไม่เว้นนะโดนไปด้วยเลยกว่าจะมาทีนึงนี่ก็สิบยี่สิบวันเลยโอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะทำไมเสียงเจ็บของพ่อค้านี่มันน่ากลัวซะยิ่งกว่าผีอะไรก็ไม่สนละจังหวะนี้เนี่ยสะใจไว้ก่อนปังปังปังโอ้โหยิงไปให้หมดเลยโอ้ผมก็ยิงไปซะจนแบบว่าไฟบนเรือเราแทบจะไม่เหลือแล้วนะมองก็ไม่ค่อยจะเห็นแล้วเนี่ยจะบอกเลยว่าคนแบบแบบพี่จิมมี่เนี่ยไม่ยอมใครง่ายๆหรอกยิงไปยิงมาเนี่ยบอกเลยกระสุนแล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็ยังดีที่มันเช้าพอดีไม่งั้นผมก็น่าจะโดนเอาคืน <laughs> โอ้ยสภาพเรือเราตอนนี้นี่หาที่ยืนแทบจะไม่ได้แล้วนะแต่ก็เป็นว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Survival on Raft ร้อยวันภารกิจลุล่วใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปหน้า เก้าสิบเก้า คืนในป่ากับอีเวนต์ใหม่ๆมาแน่ไปละบ๊ายบายจุ๊บ